เมื่อกี้พี่บอกว่าน้ำปั่นดีไหมสำหรับคนที่เป็นเบาหวาน
ปั่น น้ำปั่นบ่ที่ ปั่นสดอะนะ
ปั่นสดอ่ะ
เออตอนเย็นผมจะกินทุกวันจนบอกกินข้าว
หนู ถ้าจะกิน ถ้าจะกินตัวนั้นพี่สิ่งที่พี่จะได้กรณีที่ผักปั่นผลไม้ปั่นเข้าใจ
อืม อืม อืม
มันคือวิตามินแต่สิ่งที่พี่จะได้แถมคือน้ำตาล
น้ำตาลอ๋อ
ที่พี่กำลังมาเจอหนูเนี่ยที่พี่มาตรวจตาก็เพราะว่าพี่เจอน้ำตาลสูงน้ำตาลสูงถึงแม้ว่าน้ำตาลปลายนิ้วพี่
น้ำตาล อืม อืม
119แต่น้ำตาลสะสมพี่
อืม 7.2
7.2 โชคดีที่ยังไม่มีขึ้นตาโชคดี
อืม
พี่ถามหนูว่าแล้วพี่ไม่กินข้าวแต่พี่กินแต่น้ำ
อืม น้ำปั่น
ผลไม้ปั่น
ปั่น
ได้ไหม
อืม
ผลไม้ปั่นอ่ะ เขาบอกว่ามันมีวิตามิน แต่ที่จริงแล้วสิ่งที่มันแถมมาคือน้ำตาล
น้ำตาลอ๋อ
ถ้าจะกินผลไม้แนะนำให้กินเป็นกากเป็นใยเพราะการกินกากกินใยมันจะทำให้เราอิ่ม
ยากใหญ่
แต่วิธีการที่หนูจะแนะนำก็คือว่าให้พี่จัดจานเป็น2 1 1 2คือผัก
ผักสอง
ถูกต้องโปรตีนคาร์โบไฮเดรตโปรตีน
ข้าว
หนึ่งส่วนแล้วก็ คาร์โบไฮเดรต
พวกไข่พวกไข่พวกอะไรเนาะอืม
ใช่ค่ะใช่ โปรตีนหนึ่งส่วนคาร์โบไฮเดรตหนึ่งส่วนแค่นั้นเอง
อื
ถ้าพี่กินน้ำตาลมันคือคาร์โบไฮเดรต
ม อืม
ถ้าพี่กินขนมจีนมันคือคาร์โบไฮเดรตถ้าพี่กินเส้นก๋วยเตี๋ยวมันคือคาร์โบไฮเดรต
อืม คาร์โบไฮเดรต
ถ้าพี่กินขนมจีนมันก็คืออันเดียวกัน
อืม
ดังนั้นถ้าจะกินพี่ต้องเข้าใจค่อยๆศึกษาพี่ไป search ใน Google ก็ได้211ตามสปสช
อืม สองหนึ่งหนึ่ง
อาหารเบาหวานอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะมีหมดเลยจะเด้งขึ้นมาหมดเลย
ต้องปรับ แล้วถ้าเกิดเราพวกผักพวกนี้มาปั้น
เนาะ ผักมาปั่นเหรอ
อืมแล้วกิน
พี่มีปัญหาเรื่องฟันไหม
มีก็คือไม่ผม
ฟันมันหายไปแล้ว
เออผมจะต้องปั้น
ปั่นก็ได้ปั่นก็ได้เพราะว่าถ้าร่างกายเราจริงๆแล้วต้องการผักประมาณ25เขาเรียกว่าไฟเบอร์ประมาณ25กรัมต่อวัน
ปั้นเนาะ อืม อืมอืม
วันหนึ่งอะกินไม่ถึงอยู่แล้วมันไม่มีทางถึงแต่สำหรับเทคนิคของหนูหนูจะกินนึ่งผักอันนี้หนูแชร์ให้ฟัง
เออ เออนึ่งผักเออ
หนูกินนึ่งผักหนูจะซื้อกินทุกวัน
อ๋อ
เนาะเพราะว่าหนูก็ไม่สามารถที่จะไปหาทำกินเองได้เพราะหนูก็สายแบบขี่รถตลาด
เออ นึ่งผัก
<laughs> อันนี้แชร์นะคะ
อ่านึ่ง